ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยม นักศึกษานักปฏิบัติทั้งหลาย จะพูดถึงเรื่องของ ความหลง คือเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องการที่จะ ให้รู้แจ้ง ให้จิตของเรานี่เกิดเป็นวิชา แต่ทีนี้ ในทุกวันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย จิตของเราเนี่ยเป็นอวิชชา อวิชชาก็คือความหลง ความหลงผิด ท่านบอกว่าถ้าจะไปให้ถึงนิพพานก็ต้องทำลายอวิชชา ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้ว่าอวิชชานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร นะ อวิชชานี่คือความ บางคนก็อาจจะแปลว่าความไม่รู้ จริงๆไม่ใช่ว่าไม่รู้นะ คือมันรู้อยู่รู้ไม่แจ้งรู้ไม่จริงอะแปลว่าไม่วิแปลว่าวิเศษ ชาแปลว่ารู้ รู้แบบไม่วิเศษ รู้แบบไม่แจ้ง นะ ก็เลย เป็นเหตุให้ เกิดความหลงไป นะ สิ่งที่ เกิดขึ้นอย่างเนี้ย เดิมทีนั้นน่ะมันมาจาก การที่เราใช้ ภาษาพูดคุยอยู่นี่แหละ มันเกิดมาจาก อายตนะ เริ่มต้นเดิมที เหมือนอย่างตาเรามองไปเห็น อะไรสักอย่างหนึ่ง เราเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เดิมทีเขาไม่ได้มีชื่อ พอเวลาที่เราจะไปพูดคุยกันว่าไอ้ฉันเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจกันอีก ก็เลยเกิดมีการสมมุติ ชื่อสมมุตินามขึ้นมาว่าอันนี้เราต้นกระบองเพชร กระบองเพชรสามเหลี่ยม ทีนี้พอไปพูดกันเนี่ยคนนั้นก็จำเอาคนนี้ก็จำเอาก็เลย ตกลงกันว่าเป็นสมมุติ สมมุติ ว่าอย่างนี้ต้องเรียกว่ากระบองเพชรสามเหลี่ยมนะ จริงๆแล้วมันก็เป็นอยู่ของมันอยู่นะมันไม่ได้มีชื่อ พอเราสมมุติขึ้นมาอย่างเงี้ย ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ต่างคนต่างก็จำเอา พอเราไปจำว่าเป็นกระบองเพชรสามเหลี่ยม ทีนี้เวลาไปพูดกันเราก็คิดว่าไอ้กระบองเพชรสามเหลี่ยมนะมันเป็นจริงๆเป็นจริงเป็นจังมันเป็นกระบองเพชรสามเหลี่ยมจริงๆ สัญญาของเราก็ไปจำเอา ไอ้ที่เรา สมมติขึ้นมานี่แหละ นะ พอคิดปรุงขึ้นมามันก็เกิดเวทนาเกิดความรู้สึกว่าตัวนี้นะ เป็น สิ่งที่เราสมมุติกันแล้วโดยชอบก็เกิดความชอบเกิดแล้วก็เกิดความจำเกิดเป็นสัญญาขึ้นมา สัญญาตัวนี้แหละ มันกลายเป็นสัญญาวิปลาส มันบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมเป็นกระบองเพชรสามเหลี่ยมจริงๆอ่ะ มันก็เลยวิปลาสคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง นะ กระบองเพชรสามเหลี่ยมมันอยู่แค่ เสียงพูดเป็นแค่ภาษาเป็นแค่เสียงพูดที่ปากเรา แต่ตัวจริงของมันอ่ะ มันไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร นี่แหละสัญญาวิปลาส เกิดสัญญาวิปลาสแล้ว ก็ไปฝังอยู่ในธาตุรู้เนี่ย เรียกว่าจิตเนี่ย นั่นแหละ ต้นเหตุของอวิชชา แล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะ มันยังมาจากหลายทิศหลายทางจากช่องต่างๆตาหูจมูกลิ้นกาย พวกทวารทั้งหลายแหละ ก็เอามาสร้างในลักษณะเดียวกันนี่แหละ เกิดจากการที่เราสมมุติขึ้นมาแล้วก็ไปเข้าใจผิดยึดเอาเป็นจริงเป็นจัง ทีนี้ก็กลายเป็นความหลง เป็นความหลงนั่นแหละอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้มันก็อยู่ในจิตนั่นแหละ หลายคนไปท่องปฏิจจสมุปบาทนะอวิชชา เพราะมีอวิชชาจึงมีสังขาร ทีนี้ไม่รู้ว่าอวิชชามันอยู่ตรงไหน อวิชชามันอยู่ในวิญญาณนั่นแหละอยู่ในจิตวิญญาณนั่นแหละอวิชชานะความหลง ตัวจิตนั่นแหละคืออวิชชาตัวใหญ่เลย จิตอวิชชา ซึ่งฝังตัวอยู่ในธาตุรู้ของเรา แล้วก็จะเป็นตัวที่คอยบงการเราเนี่ย เมื่อสะสม มากเข้ามากเข้าสะสมมาหลายสิ่งหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะไปทำบุญก็เป็นอวิชชาจะไปทำบาปก็เป็นอวิชชา คิดอะไรขึ้นมามันก็เป็นอวิชชาไปทั้งหมด นะ ไม่ได้มีสภาวะของความเป็นจริงเลยมีแต่ความหลงเชื่อตาม ที่เห็นแล้วก็มาปรุงแต่งเชื่อตามที่ได้ยินแล้วก็มาปรุงแต่ง เชื่อตามที่ได้ดมกลิ่นมาได้ลิ้มรสมาก็มาปรุงแต่ง ไปทำบุญมาก็เชื่อว่า จะได้บุญอย่างว่าอย่างนี้จะได้ไปสวรรค์ จะได้ไปเป็นอินเป็นพรหม ความเชื่อพวกเนี้ย มัน มารวมกันอยู่ตรงนี้ มันอาจจะมีมันมีอยู่ก็จริงอ่ะเรื่องบาปเรื่องบุญอ่ะ แต่ว่าเมื่อมันมาสะสมอยู่ในก้อนของอวิชชาแล้วเนี่ยอยู่ในก้อนจิตแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานที่คอยผลักดัน ให้ขันธ์ห้าเรานี่ทำงานวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้ นะ ซึ่งตัววิญญาณเนี่ยหน้าที่ของเขามันมีหน้าที่รู้อย่างเดียวไม่มีกำลังวังชาอะไรทั้งสิ้นเลย นะ แต่ตัวจิต อวิชชาเนี่ยจะทำงานรอบด้าน นะ ส่งข้อมูลออกมาสู่มโนทวารเอามาคิดเป็นสังขารพอปรุงแต่งเป็นสังขารเสร็จก็กลับเข้าไปที่เวทนาสัญญาจำไปก็ไปเพิ่มให้พลังจิตอีก มันจึงเป็นพลังงาน เป็นนามธรรมที่มีพลังงาน บังคับบัญชา นะ นี่แหละคือ ต้นเหตุของอวิชชา ดังนั้นแล้วถ้าเราเนี่ยมองอะไรแล้วมองแบบ ไม่เห็นสภาวะเห็นแต่ตัวที่สมมุติ เห็นแต่ตัวที่สมมุติไม่เห็นสภาวะตามความเป็นจริง เราก็จะหลงหมดมันจะเกิดสัญญาวิปลาสหมดเลย นะ ไอ้นั่นก็ต้นมะพร้าวไอ้นี่ก็เตยหอม ไอ้นั่นก็ต้นลิ้นมังกร เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่จริง แต่เมื่อ มันปรุงขึ้นมาอย่างนั้นแล้ว สัญญาเขามีหน้าที่จำเขาก็ต้องจำ จำแล้วมันจะจำแล้วมันไม่ใช่จำของจริงแต่เนี่ยมันจำมาผิดอ่ะ จำเอาสิ่งที่สมมติเข้ามามันก็เป็นสัญญาวิปลาส สัญญาวิปลาสก็คือสัญญาที่หลงหลงก็คืออวิชชา นี่แหละต้นเหตุของอวิชชา ไม่ได้มาจากไหนหรอก ซึ่งทุกคนก็ต้องใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละตัวอวิชชาเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี ก็เราก็ใช้มันอยู่ ดำเนินด้วยอวิชชากันทั้งนั้นแหละชีวิตน่ะ แต่เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะต้องเห็น ว่าตัวอวิชชามันเป็นเหตุบงการให้วัฏจักรของปฏิจจสมุปบาทนี่มันทำงานอยู่ แล้วเราก็จะต้องมีสติปัญญา มองดูให้ชัด เพื่อที่จะได้เกิด ความไม่หลง ให้รู้ธรรมชาติของเขาว่าเขาทำงานอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ ในที่สุดเนี่ยเราก็จะเข้าใจการทำงานของเขา ตัวธาตุรู้ของเราเนี่ย มันเห็นในลักษณะนี้แล้วว่า ตัวอวิชชาที่ทำงานอยู่อย่างนั้นน่ะมันเป็นความต่อเนื่องกัน มันมีแต่ความเกิดดับมีแต่ความไม่เที่ยง มีแต่ความเป็นทุกข์ ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาอะไรได้ มันก็เกิดความไม่ถือสาเรียกง่ายๆก็คือความไม่ยึด มั่นถือมั่น เกิดความไม่ถือสาในการทำงานของขันธ์ เพราะว่าขันธ์ทั้งหมดนะมันทำงานเพราะตัวอวิชชาทั้งนั้นเลย ทำงานเพราะตัวหลงเป็นตัวบงการ เป็นตัวหนุนใหญ่ ถ้าเรารู้แล้วเราไม่ถือสาก็ไม่ถือสาก็คือไม่อุปทานในขันธ์นั่นแหละ ไม่ไปยึดว่าไอ้ความคิดที่ปรุงขึ้นมา มันก็เกิดจากมันก็เป็นของเรานะ ความรู้สึกก็เป็นของเรานะอย่างเงี้ย เพราะพวกนี้ถูกผลักดันจากอวิชชาทั้งนั้นเลย ถ้ารู้ตรงนี้น่ะ คือรู้เข้าไปถึงสัญญาวิปลาสน่ะ รู้เข้าไปถึงสัญญาเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่า ไอ้สิ่งที่ปรุงมันก็มาจากความจำมาจากสัญญามาจากจิตนั่นแหละ มันส่งข้อมูลมาแล้วก็มาปรุงต่อ ก็ทำงานอยู่อย่างเงี้ยมันก็หลอกเราถ้าเรามีปัญญาถ้าเรามีสติรู้ทันการทำงานของขันธ์เหล่านี้นะ เราจะไม่หลงเราจะไม่หลงในขันธ์ นะ เมื่อไม่หลงในขันธ์ก็ปล่อยให้เขาทำงานเป็นธรรมชาติของเขาไอ้ผู้รู้ก็นั่งดูสบายๆนะ ท่านก็บอกอยู่แล้วว่า สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เห็นไหม ถ้าธาตุรู้มันเห็นประจักษ์แล้ว มันมีสติปัญญาเห็นประจักษ์ในตรงนี้แล้วน่ะมันไม่เข้าไปยึดขันธ์ทั้งห้ามันก็ไม่มีทุกข์ โดยธรรมชาติขันธ์ห้าเนี่ยตัวของมันมันเป็นทุกข์อยู่แล้ว นะ ไม่ว่าความคิดมันก็ไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้มันก็ต้องมีการเกิดการดับความรู้สึกเวทนาขันธ์ก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย สัญญาก็จำสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆบางครั้งก็จำได้บางครั้งก็ลืม อยู่อย่างเนี้ย นะ ขันธ์ที่เป็นรูปเดี๋ยวก็เจ็บไข้ได้ป่วย เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว ไม่มีอะไรเลยที่มันเป็นแก่นสารสาระที่เราจะ เอาวิญญาณดวงนี้นะไปตั้งลงได้ ทุกวันนี้เนี่ย คือ วิญญาณเราเนี่ยมันมีที่ตั้งเขาเรียกว่าวิญญาณทิฏฐินะ ก็คืออายตนะทั้งหกคู่นี่แหละ มันจะรับรู้อะไรเนี่ยมันก็จะต้อง ไปตั้งลงที่ตรงนั้นแหละ อยากรู้ทางตาก็ต้องตั้งลงที่ตาอายตนะภายนอกอายตนะภายใน วิญญาณไปตั้งลงนั่นเรียกว่าวิญญาณทิฏฐิหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรส กายกับสิ่งที่ถูกต้องสัมผัส ใจกับธรรมอารมณ์ คือมันตั้งลงเพื่อที่จะรับรู้แต่มันไม่ได้ตั้งลงเพื่อที่จะเข้าไปยึดไปเกาะว่า กูเห็นนะกูได้ยินนะ กูได้กินอยู่นะมันไม่ใช่อย่างนั้น ในขณะที่วิญญาณมันไปตั้งลงที่ขันธ์แต่ละขันธ์ไปตั้งลงที่อายตนะแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ย ก็เพื่อที่จะรู้ เราจะต้องมีสติกำกับอยู่มีสติปัญญากำกับอยู่ว่าไม่ให้หลงไม่หลงรู้แต่ไม่หลง นะ เวลาสัญญาไปจำมา ก็ต้องดูถึงสภาวะด้วยไม่ใช่ไปจำเอาตรงที่ปรุง ตรงที่สมมติขึ้นมาแล้วไปจำมา มันก็เป็นสัญญาวิปลาส มันก็จะต่อเติมตัวอวิชชาอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะ หาความแจ้งหาความสว่างในจิตในใจมันจะไม่มีเอาซะเลยแหละ คอยดูนะ คอยดูว่า เวลา เราจะจำอะไรเนี่ยสัญญาเราจะจำอะไรเนี่ยอย่าไปจำเอาแต่ สิ่งที่สมมุติออกมาแล้ว แต่ให้ดูชัดๆแม้แต่ของข้างนอกเนี่ย ดูท่อนไม้อย่างเงี้ย ต้องให้รู้ก่อนว่าที่ว่าท่อนไม้เนี่ย สมมุติตั้งชื่อขึ้นมาเนี่ย แต่สภาวะจริงของมันมันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นยังไง ต้องแยกให้ออก เราจะได้รู้ทันสัญญาเวลาเขาจำอะไรมา มันจะได้ไม่วิปลาส ถ้ามาข้างในล่ะเวลาความคิดเกิด ก็ให้รู้ว่า สังขารขันธ์เขาทำงาน ไม่ใช่ไปบอกว่าโอ้ยข้าพเจ้านี่เราคิด ถ้าบอกว่า ข้าพเจ้าคิดหรือว่ากูคิดเนี่ย สัญญามันมีหน้าที่จำมันก็ไปจำเอาสิ มันจะไปรู้หรือว่าสังขารเขาทำงานน่ะ ก็คิดออกไปแล้วงั้นมีความรู้สึกไปแล้วอย่างนั้นสัญญามันอยู่กับความรู้สึกอยู่แล้ว เขาก็จำเอามันก็เป็นวิปลาสนั่นแหละ เวลา เกิดอารมณ์เวทนาขันธ์ก็ทำงานเนี่ยเกิดความโกรธขึ้นมาเนี่ย ในเมื่อ เข้าไปยึดเอา นะในเมื่อจิตเข้าไปยึดเอา บอกว่ากูโกรธ อย่างเงี้ยสัญญาเขาก็จำอย่างนั้นดิ ก็เป็นสัญญาวิปลาสก็เป็นความหลงเป็นอวิชชา มันออกไม่ได้หรอกมันออกไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่พิจารณาดูตรงนี้ให้ดี นะ เราจะบอกว่า ตัวอวิชชาเนี่ย มัน เป็นเรื่องที่ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆสามารถที่จะให้มันแจ้งได้ง่ายๆเนี่ย มันไม่มีทางหรอก ไม่ใช่จะค่อยๆรู้ไปแล้วจะวิชามาเพิ่มมาเติม วิชามาเพิ่มมาเติมอวิชชาก็ค่อยๆหย่อนไปหายไป มันมีทางเดียวก็คือ ให้มันหลุดออกมาทั้งยวง มันจะต้อง หลุดออกมาด้วยกำลังของญาณน่ะ ถ้าหลุดออกมาทั้งญาณเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าตัวกูของกูอย่างง้นอย่างนี้มันไม่รู้สึกว่าเป็นเราอย่างง้นอย่างนี้ ไอ้คำว่ามันไม่ใช่เราเนี่ย นะพูดก็พูดฮะคำว่าไอ้นั่นก็ไม่ใช่เราไอ้นี่ก็ไม่ใช่เราเนี่ย มันไม่มีทางทำได้หรอก เพราะมันเป็นความรู้สึกมันเป็นตัวจิตเลยแหละ มันมีอย่างเดียวคือมันจะต้องหลุดออกให้ได้ ไม่งั้นพูดไปก็ฟังไปเฉยๆนั่นน่ะ นะ ทำอย่างไรให้สติของเรามันทันความคิดทันความปรุง ทันความรู้สึกทันความจำ นะ ความคิดนี่คิดทั้งปีมันจะไม่มีวันคิดถูกนะ เพราะว่ามันเป็นภาพมามันเป็นภาพมายามันเป็นเรื่องปรุงแต่ง นะมันไม่ใช่สภาวะจริงมันไม่ใช่ของจริง นะ แต่เราเข้าไปหลง จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ชื่อความคิดก็ได้แต่มันโดน กระทบมาจากเหตุจากปัจจัยของมันมันก็แค่ ผุดผุดโผล่โผล่ผุดผุดโผล่โผล่ แล้วเราไปตั้งชื่อให้มันว่าความคิด ก็ไปหลงอาการอย่างนั้นแหละ มันไปนึกถึงอะไรก็ไปหลงอยู่กับภาพที่มันนึกนั่นนะ พอหลงเข้าไปแล้วก็ สร้างความรู้สึกขึ้นมาทีเวทนาขันธ์ก็เข้าไปเสวย สัญญาก็จำเอาความวิปลาสนั่นแหละ หมุนเวียนอยู่ทั้งปีทั้งชาติอวิชชาไม่จบไม่สิ้นหรอก เพราะว่ามันเป็น อย่างที่พระอาจารย์เคยพูดไปในคลิปหนึ่ง มันเป็นทั้งต้นทั้งปลาย อวิชชาปุ๊บอวิชชาอีก ต้นอวิชชาปุ๊บปลายอวิชชา เนี่ยระบบปฏิจจสมุปบาท มันเป็นลักษณะนี้เอาคลิปนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะคุณโยมเพราะว่ามี งานที่รออยู่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้นำธรรมเหล่านี้ไปพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญาขึ้นในจิตในใจของท่านสา